สามสองหนึ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะ
เริ่มครับ
ชื่อสิริเพ็ญศรีนะคะ ชื่อเล่นว่าศรีก็ประทับใจมากก็คือเอ่อจุดสำคัญที่สุดก็คือการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งคิดว่าน่าจะนำไปใช้ได้มากที่สุด ส่วนขั้นตอนอื่นๆ ก็อาจารย์สอนค่อนค่อนข้างดี ก็ประทับใจขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมอ่า
ครับ ผมชื่อเอกนะครับ อ่ารู้สึกคุ้มค่ามากที่เข้ามาได้เรียนกับอาจารย์ ได้ข้อมูลเชิงลึกหลายอย่าง
ครับผมโอเคมากครับอ่า
ครับ ผมเกรียงไกรครับ ปัจจุบันเป็นนักธุรกิจอยู่ คิดว่านักธุรกิจรุ่นใหม่ควรจะต้องมารับรู้สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในโลกธุรกิจยุคปัจจุบันครับ
ขอบคุณมากครับผมอ่า
ครับผมชื่อเชิญครับ เอ่อหลังจากที่ได้เรียนแบบนี้นะทำให้ผมรู้เลยว่ามันประหยัดเวลาในการศึกษาเยอะมากครับทำให้มันรู้สึกว่าการทำการค้าทางอีเมลเนี่ยมันใกล้ความจริงขึ้นมาแล้วครับ
ครับผมขอบคุณมากครับผมอ่า
สวัสดีครับผมโชคนะครับ จากความรู้ที่เป็นศูนย์นะครับว่าคิดว่าได้ความรู้อะไรที่เพิ่มขึ้นมา ก็คิดว่าน่าจะเอาไปใช้ประโยชน์กับการทำธุรกิจได้ครับ
ดึง ครับผมขอบคุณมากครับอ่า
ครับผมเจนะครับก็วันที่ได้ผ่านมาสองวันนี้นะฮะก็โอเคมากสำหรับความรู้ที่ได้รับมาซึ่งถ้าผมไปหาเองก็คงไม่ได้เท่านี้ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ผมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ตานะคะ ชนิตาค่ะ วันนี้เอ่อสองวันที่เรียนเนี่ยนะคะ ได้รับความรู้เยอะมาก แล้วก็คิดว่า eBay เนี่ยเป็นช่องทางหนึ่งที่จะเพิ่มรายได้ให้กับ
เปล่าฮะผมคือ
หลาย ๆ คนได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มากครับผม
คือผมจะไปสอนลูกไง
สวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะเอ่อหลังจากที่มาเรียนแล้วบอกได้คำเดียวว่าไม่ผิดหวังเลยค่ะได้รับทั้งเทคนิคแล้วก็ความรู้มากมายเลยค่ะ
จริงสมัยก่อนเคยศึกษาผมชอบชอบเรียนรู้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้จับแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมอ่าผมครับ
ค่ะชื่อแต้นะคะ ก็ที่มาเรียนเนี่ยคือสั้นกระชับแล้วก็แบบเข้าใจมากกว่าอ่านเองเยอะเลยค่ะ
เอาจริงๆนะฮะ คือแบบเกษียณแล้ว
ครับผมขอบคุณมากครับผม
เกษียณ